เอาละครับกราบสีผมมาพบและผมระดับวิจัยระบบขัดรอบพรสวรรค์ของผมวันนี้เป็นตอนที่ 1189 ถึงตอนที่ 1190 นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังต่อจากเมื่อวานดีกว่าครับ บุรุษที่เต๋ารกร้างทมิฬเจ้าสังเกตการดูในที่แห่งนี้ข้าจะกลับไปที่พระราชวังตาพัดแห่งสวรรค์ก่อนเพื่อหารือกับราชาแห่งพระราชวังทั้งสามจ่าพัดมิงเหอได้กล่าวออกมาได้ขอรับบรุษไตเต๋าโดทมินได้กล่าวตอบกาณพระราชวังตาพัดแห่งสวรรค์หลังจากที่จ่าพัดมิงเหอได้กลับมาเขาก็ได้เข้าพบกับราชครูชิงดงราชครูเสือขาและราชครูจุนบูในทันทีณพระราชวังชั้นในของพระราชวังตาพัดแห่งสวรรค์จ่าพัดมิงเหอที่ได้พบกับปราจารย์แห่งพระราชวังทั้งสามจึงได้กล่าวออกมาว่าท่านราชครูทั้งสามข้านั้นเพิ่งจะเข้าไปตรวจสอบสถานการณ์ในวิรังห้ามอย่างความมืดและข้าก็ได้พบแมลงต้องห้ามคอพันต้องห้ามเจ้าแน่ใจอย่างนั้นหรือว่ามันเป็นแมลงต้องห้ามราชครูชินดงถึงกับต้องขมวดคิ้วใช่ขอรับจ่าพัดมิงเหอได้กล่าวยืนยันข้านั้นได้พบกับแมลงต้องห้ามมากมายและจะได้เห็นแมลงต้องห้ามระดับผู้บัญชาการอีกด้วยแต่อย่างไรก็ตามข้าไม่กล้าที่ค้นหารังของแมลงต้องห้ามนั่นเป็นทางเลือกที่ถูกต้องแล้วไม่เช่นนั้นเจ้าก็คงจะไม่สามารถที่จะกลับมาได้แต่หากเจ้าได้พบกับแมลงต้องห้ามระดับรองราชครูชิงดงได้กล่าวออกมาเราพวกเราควรจะทำอะไรดีในตอนนี้หรือว่าพระราชวังจากพัดแห่งสวรรค์ของพวกเราจะทำการโจมตีรังของแมลงต้องห้ามอย่างความมืดแต่พัดมิงเฮอได้กล่าวถามแน่นอนว่ามันเป็นไปไม่ได้ราชครูชิงหลงได้ใส่หัวได้กล่าวออกมาว่าถ้าหากพระราชวังตาพัดแห่งสวรรค์ของพวกเราทำการโจมตีรังของแมลงต้องห้ามข้าเกรงว่าพวกเราก็จะประสบกับความสูญเสียอย่างหนักและเราก็อาจจะหมดอำนาจในตอนนั้นก็ได้ซึ่งมันนั้นอาจจะเปิดโอกาสสำหรับกอรังอื่นๆนอกจากนี้แมลงต้องห้ามนั้นมันสามารถคุกคามเผ่าพันธุ์ทั้งหมดได้และในโลกโบราณต้องห้ามแห่งนี้ก็ยังมีภูเขาทอมินและกอรังสวรรค์สามชั้นบนอยู่เราไม่จำเป็นจะต้องต่อสู้กับแมลงต้องห้ามเพียงลำพังเรานั้นได้สร้างโลกใบเล็กแห่งนั้นขึ้นมาเพื่อทำการหลบหนีไปยังดินแดนต้องห้ามอย่างความมืดในอนาคตไม่ใช่เพื่อทำการป้องกันแมลงต้องห้ามแต่อย่างใดเอาละพวกเราจะทำการหารือกับกอรังอื่นๆและพวกเราจะทำการส่งผู้คนจำนวนหนึ่งเพื่อไปทำสงครามกับแมลงต้องห้ามเหล่านั้นซึ่งในกรณีนี้การสูญเสียดังกล่าวมันก็จะกระทบสำหรับทุกกอรังจู่ๆราชครูเสือขาวที่เงียบมาตลอดก็ได้กล่าวขึ้นมาว่าจริงๆแล้วการปรากฏตัวของแมลงต้องห้ามนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับโลกโบราณต้องห้ามนะของดีอย่างนั้นเหรอ มันมีของดีอะไรกันราชครูเจิ้นบูรู้สึกงุนงงราชครูเสือขาวได้กล่าวอธิบายว่าพวกเจ้าจะเริ่มสิแมลงต้องห้ามนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตต้องห้ามเช่นกันสิ่งมีชีวิตต้องห้ามเหล่านี้เป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับการก่อกำเนิดโรคโบราณต้องห้ามขึ้นมาหากพวกเราทำการสังเวยแมลงต้องห้ามจำนวนมากมันก็จะส่งเสริมการกำเนิดของโรคโบราณต้องห้ามได้อย่างแน่นอนซึ่งอัตราความสำเร็จนี้จะสูงขึ้นและมันก็คุ้มค่ามากกว่าการสังหารบุตรให้เต๋าบางคนเสียอีกเพราะการที่เราทำการสังหารบุตรให้เต๋าบางคนก็อาจจะทำให้กอรังอื่นๆต่อต้านเราได้มันไม่คุ้มค่ากับการสูญเสียแต่ถ้าเราสามารถสังหารแมลงต้องห้ามได้มันก็ยังมีกอรังอื่นทำการช่วยเราฆ่าเช่นเดียวกันนี่อาจจะเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยก็ได้ราชครูชิงดงและราชครูเจิ้นบูรู้สึกทันทีว่าคำแนะนำดังกล่าวนั้นดีไปอย่างมากเป้าหมายสุดของพระราชวังตาพัดแห่งสวรรค์ก็คือการยกระดับโลกโบราณต้องห้ามให้กลายเป็นโลกโบราณต้องห้ามที่แท้จริงแต่ถึงแม้ว่าอัตราความสำเร็จของมันนั้นจะสูงไปอย่างมากแต่มันก็ยังต้องใช้เวลานานเกินไปและยิ่งไปกว่านั้นการสังเวยแมลงต้องห้ามยังสามารถเร่งการพัฒนาการให้กำเนิดของโลกโบราณต้องห้ามที่แท้จริงขึ้นมาได้และมันก็อาจจะทำให้โลกโบราณต้องห้ามแห่งนี้ให้กำเนิดสมบัติต้องห้ามบางอย่างขึ้นมาได้เช่นกันและมันก็จะยกระดับพลังงานเจ้ากำเนิดของโลกโบราณต้องห้ามให้ผู้ตนสามารถยกระดับเทพฝนให้มีศักยภาพที่ทรงพลังมากยิ่งขึ้นดังนั้นโดยรวมแล้วมันจะถือว่าเป็นผลประโยชน์มากมายเราต้องการที่จะสังเวยแมลงต้องห้ามดังนั้นพระราชวังตาพัดแห่งสวรรค์ของพวกเราจะดำเนินการเรื่องนี้ให้ดีสุดราชครูชิงดงได้ยิ้มออกมาราชครูเสือขาวและราชครูเจิ้นบูก็พยักหน้าเห็นด้วยเช่นกันแต่แน่นอนว่าพวกเขานั้นก็จำเป็นจะต้องมีกำลังอื่นๆที่จำเป็นจะต้องคอยสกัดกั้นแมลงต้องห้ามอีกด้วยไม่เช่นนั้นมันคงจะเป็นเรื่องยากสำหรับพระราชวังตาพัดแห่งสวรรค์ที่จะสามารถทำเพียงลำพังและพวกเขาก็คงจะไม่สามารถต้านทานความสูญเสียดังกล่าวได้หลังจากนั้นพระราชวังตาพัดแห่งสวรรค์ก็ได้ทำการติดต่อกับกองรังสวรรค์3ชั้นบนซึ่งมันมีนิกายมีเทียนิกายเทียนไห่วิหารเมืองสูและยังติดต่อกับภูเขาดามินอีกด้วยสำหรับกองรังอื่นๆพระราชวังตาพัดแห่งสวรรค์ไม่ทำการติดต่อพวกเขาเพราะมันเสียเวลามากเกินไปที่จะทำการติดต่อกับกองรังที่คล้ายกับมดปลวกเหล่านั้นแต่อย่างไรก็ตามในอนาคตนั้นกองรังสวรรค์ขั้น9ทั้ง3กองรังก็สามารถที่จะติดต่อกับกองรังอื่นๆเพื่อทำการร่วมมือได้ดังนั้นพระราชวังตาพัดแห่งสวรรค์ไม่จำเป็นที่จะต้องติดต่อพวกเขาโดยตรงพวกเขานั้นอยากรู้มากเกี่ยวกับความคิดที่เริ่มของพระราชวังตาพัดแห่งสวรรค์ที่ทำการติดต่อกับพวกเขาในครั้งนี้ดังนั้นกองรังสวรรค์ขั้น9ทั้ง3กองรังและภูเขาโดฮมินจึงได้เดินทางมาในความว่างเปล่าของโลกโบราณต้องห้าม ร่างอวตารของบุรุษอาณาจักรครึ่งขั้นได้ทำการลงมาในที่นี้มันมีปรมาจารย์พระราชวังทั้งสามของพระราชวังจาพัฒน์แห่งสวรรค์รวมตัวกันและมรุษอาณาจักรครึ่งขั้นของกอรังสวรรค์ขั้นเก้าทั้งสามกอรังก็มาถึงแล้วเช่นกันและก็ยังมีปรมาจารย์แห่งเต๋านิรันดร์และปรมาจารย์แห่งเต๋ามิติก็อยู่ในที่แห่งนี้ด้วยเช่นกันเราบุรุษอาณาจักรครึ่งขั้นทั้ง8คนได้ทำการพูดคุยกันดังนั้นจึงได้ชัดว่าเรื่องนี้นั้นสำคัญมากแค่ไหนและเมื่อผู้ตนทั้งหมดมาถึงแล้วปรมาจารย์มิงกูจากนิกายมีเทียจึงได้ทำการกล่าวถามว่าท่านราชครูจิงดงพระราชวังจาพัฒน์ในสวรรค์กับพวกท่านติดต่อพวกเรามาเรื่องอะไรอย่างนั้นหรือดังนั้นราชครูจินดงจึงได้ทำการเปลี่ยนแปลงร่างกายกลายเป็นรูปร่างของแมลงตนหนึ่งที่จ่าพัดจิงเหินได้เห็นก่อนหน้านี้ออกมาซึ่งเขานั้นได้ทำการเปลี่ยนแปลงร่างกายเป็นแมลงต้องห้ามทีละตัวและยังได้มีตนหนึ่งที่มีรูปร่างเหมือนกับผู้บัญชาการของแมลงต้องห้ามอีกด้วยแมลงต้องห้ามอย่างนั้นหรือปรมาจารย์ชินปูกล่าวด้วยความกังวลใจเล็กน้อยใช่แล้วมันคือแมลงต้องห้ามราชครูชิงดงได้กล่าวออกมาท่านราชครูชินดงท่านคงจะไม่ได้บอกว่ามันมีแมลงต้องห้ามอยู่ใกล้กับอาณาเขตของอาณาจักรเตาซานหรอกนะปรมาจารย์ตาโบราณได้กล่าวมาอย่างเคร่งขรึมใช่แล้วมันอยู่ในพื้นที่ต้องห้ามแห่งความมืดมิดซึ่งอยู่ไม่ไกลจากพื้นที่แห่งนี้มากนะพวกท่านทุกคนนั้นต่างก็เป็นบุรุษแห่งจักรครึ่งขั้นดังนั้นพวกท่านควรจะรู้ความลับบางอย่างอยู่แล้วดังนั้นข้าจะไม่กล่าวอธิบายกับแมลงต้องห้ามถ้าหากพวกมันได้รับการยกระดับแล้วและถ้าหากพวกมันทำการโจมตีเข้ามาตามความเข้าใจของบุรุษอาณาจักรทะเลหัวไห่มันมีหลายอาณาจักรได้ถูกทำลายโดยแมลงต้องห้ามในดินแดนต้องห้ามแห่งความมืดราชครูชิงดงได้กล่าวเตือนออกมาเจ้าหมายถึงอะไรราชวังจาพัฒน์แห่งสวรรค์ของพวกเจ้าต้องการทำอะไรในวันนี้กันแน่ปรมาจารย์เทียนฟานได้กล่าวถามข้าอยากจะให้กอรังทั้งหมดทำการเตรียมตัวการเพื่อสร้างรูปแบบค่ายกล teleport ไปยังขอบเขตของพื้นที่ต้องห้ามแห่งความมืดเพื่อทำการไล่ล่าและสังหารแมลงต้องห้ามมุ่งมั่นที่จะสังหารแมลงต้องห้ามทั้งหมดมันคงจะดีกว่าถ้าพวกเราสามารถทำลายรังของพวกมันได้ไม่งั้นผลในอนาคตนั้นจะเป็นเรื่องที่น่าสะพรึงกลัวมากเกินไปราชครูชิงหลงกล่าวแนะนำข้าเองก็เห็นด้วยบุรุษแห่งอาณาจักรครึ่งขั้นที่เหลือก็เห็นด้วยเช่นกันเพราะเผ่าพันธุ์ต้องห้ามนั้นถือว่าเป็นอันตรายไปอย่างมากเมื่อพวกมันได้รับการอนุญาตให้ขยายพันธุ์ต่อไปการเติบโตของพวกมันนั้นแทบจะไร้ขีดจำกัดและพวกมันจะสามารถทำลายแม้แต่บุรุษอาณาจักรครึ่งขั้นได้ในอนาคตดังนั้นพวกเขาจึงไม่กล้าที่จะปล่อยให้แมลงต้องห้ามเติบโตอีกต่อไปไม่เช่นนั้นอาณาจักรเต่าซานแห่งนี้ก็อาจจะถูกกลืนกินไปด้วยและพวกเขาก็มีความมั่นใจที่จะเดินทางเข้าไปในวิต้องห้ามแห่งความมืดอีกครั้งหลังจากนั้นกอรังสวรรค์ขั้นเก้าทั้งสามกอรังและภูเขาทมิฬก็ได้ส่งบุรุษที่เต่าเข้าไปในวิต้องห้ามแห่งความมืดเพื่อทำการตรวจสอบและพวกเขานั้นก็ได้พบกับแมลงต้องห้ามจริงๆและพวกเขาจึงไม่มีข้อสงสัยอีกต่อไป หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ติดต่อกับกองสวรรค์สามชั้นบนทีละกอรังและกองสวรรค์สามชั้นบนก็ทำการติดต่อกับกองสวรรค์สามชั้นกลางและกองสวรรค์สามชั้นล่างและได้อธิบายถึงอันตรายของสถานการณ์ของแมลงต้องห้ามดังนั้นในเวลานี้กอรังทั้งหมดในโลกโบราณต้องห้ามจึงได้หวาดกลัวดังนั้นพวกเขาจึงได้เตรียมการที่จะส่งผู้ตนเข้าไปทำการสังหารแมลงต้องห้ามณพมโนเย่เทียนก็ได้รู้เกี่ยวกับแมลงต้องห้ามเช่นกันดังนั้นเขาจึงได้ยุติการปิดด่านฝึกฝนแมลงต้องห้ามอย่างนั้นหรือข้าไม่เคยคาดคิดเลยว่าจะมีพันธุ์ที่น่ากลัวเช่นนี้อยู่ใกล้กับอาณาจักรเตาซาเย่เทียนอดใจไม่ได้ที่จะหายใจออกมาจากข้อมูลที่เขาได้รับมาความแข็งแกร่งของแมลงต้องห้ามนั้นน่ากลัวไปอย่างมากและความรวดเร็วของมันนั้นก็รวดเร็วมากยิ่งกว่าถ้าหากจะแบ่งตามความแข็งแกร่งแล้วแมลงต้องห้ามจะถูกแบ่งออกเป็นแมลงต้องห้ามระดับธรรมดาแมลงต้องห้ามขั้นสูงแมลงต้องห้ามระดับผู้บัญชาการและแมลงต้องห้ามระดับรองความแข็งแกร่งของแมลงต้องห้ามระดับธรรมดานั้นเทียบเท่ากับมนุษย์ที่เต๋าสวรรค์ขั้นที่3ถึงขั้นที่7ส่วนแมลงต้องห้ามชั้นสูงนั้นมันมีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับมนุษย์ที่เต๋าผู้แข็งสูงส่วนระดับผู้บัญชาการนั้นเทียบเท่ากับมนุษย์ที่เต๋าผู้อยู่ยงโคพันส่วนแมลงต้องห้ามระดับหลอดนั้นมันมีพลังเทียบเท่ากับมนุษย์แห่งอาณาจักรครึ่งขั้นและยังมีข่าวลือมาว่ามันยังมีแมลงต้องห้ามที่อยู่เหนือกว่าระดับรองก็คือแมลงต้องห้ามระดับราชาแห่งแมลงและเมื่อราชาแห่งแมลงได้ถือกำเนิดขึ้นมันก็อาจจะสามารถที่จะกลับบรรพบุรุษแห่งอาณาจักรดังนั้นอาจจะกล่าวได้ว่าเมื่อราชาแมลงได้ถือกำเนิดขึ้นอย่างแท้จริงอาณาจักรเตาซานแห่งนี้ก็จะสูญสิ้นอย่างสมบูรณ์หลังจากนั้นเย่เทียนก็ได้ประกาศกับมนุษย์ว่าใครก็ตามที่มาตรฐานการเพาะเหนือกว่ามนุษย์ที่เต๋าสวรรค์ที่สามสามารถที่จะเข้าร่วมในการต่อสู้เพื่อทำการทำลายพาแมลงต้องห้ามได้ซึ่งมันไม่ได้เป็นข้อบังคับใดๆและเขาเองก็ต้องการที่จะเข้าร่วมสงครามเช่นกันท่านพ่อข้าก็อยากที่จะไปตามล่าแมลงต้องห้ามเช่นกันเย่ชิงเฉินที่เดินทางมาหาเย่เทียนเจ้ารู้ไหมว่าความแข็งแกร่งของแมลงต้องห้ามนั้นน่ากลัวมากแค่ไหนเย่เทียนได้กล่าวถามอย่างระมัดระวังออกมาข้ารู้ดีเย่ชิงเฉินพยักหน้าออกมาแต่ข้านั้นก็เป็นมนุษย์เต๋าสวรรค์ขั้นเจ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วและข้าก็มีคุณสมบัติที่จะตามล่าและฆ่าแมลงต้องห้ามอีกด้วยแทนที่จะซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังของท่านพ่อให้ข้าออกไปค้นหาประสบการณ์ดีกว่านอกจากนี้ข้ายังได้ยินมาว่าการฆ่าแมลงต้องห้ามนั้นสามารถใช้มันสังเวยให้กับโลกโบราณต้องห้ามได้ดังนั้นการฆ่าแมลงต้องห้ามนั้นมันจะทำให้การเติบโตของพวกเรานั้นรวดเร็วยิ่งขึ้นโอเคพ่ออนุญาตเย่เทียนพยักหน้าเขารู้ดีว่าเขานั้นไม่สามารถที่จะขัดขวางการเติบโตของลูกชายของเขาได้แม้ว่าเขาจะไม่ยอมปล่อยให้ลูกชายของเขาเข้าสู่สนามรบแต่ถ้าหากเขาไม่พบกับอันตรายใดๆเขาจะสามารถเติบโตไปเป็นนักรบที่แข็งแกร่งได้อย่างไรเช่นกันและไม่มีวันที่เอเทียนจะสามารถปกป้องเขาได้ตลอดเวลาแต่ถ้าหากเขาทำสิ่งนี้จริงๆอนาคตของลูกชายของเขานั้น ก็จะสูญหายไปโดยปริยายถึงแม้เขาอาจจะสามารถยกระดับกลายเป็นมนุษย์เต๋าผู้ยอมพันได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าเขาสูญเสียความกล้าหาญเขาก็มีความหวังที่จะสามารถโจมตีขอบเขตมนุษย์อาณาจักรครึ่งขั้นและแม้แต่ขอบเขตมนุษย์อาณาจักรก็ตามดังนั้นเขาจึงไม่จำเป็นจะต้องขัดขวางการตัดสินใจของลูกชายของเขาหากจี้ชิงเฉินและจี้ชิงเย่เต็มใจที่จะเข้าร่วมเขาก็จะไม่ทำการขัดขวางทั้งสองอย่างแน่นอนในตอนนี้จี้ชิงเฉินและจี้ชิงเย่นั้นได้ทำการฝึกฝนเรียนแดนสมบัติต้องห้ามแห่งว่างเปล่ามาเป็นเวลานานแล้วดังนั้นความแข็งแกร่งของทั้งสองจึงได้ยกระดับเข้าสู่พลังต่อสู้ของมนุษย์ที่เต๋าสวรรค์ที่7ระดับสูงสุดถึงแม้พวกเขาจะด้อยกว่าเขาไปอย่างมากแต่พวกเขาก็สามารถที่จะกับมนุษย์ที่เต๋าสวรรค์ที่7ที่สุพลังและยิ่งไปกว่านั้นทั้งสองนั้นก็มีอาวุธต้องห้ามแห่งความมืดและร่างกายต้องห้ามอีกด้วยและร่างกายต้องห้ามของพวกเขาก็มาถึงระดับขั้นสูงเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ที่ระดับพันเต๋าขั้นสูงของพวกเขานั้นยังคงอยู่ในระดับเริ่มต้นเท่านั้นหากพวกเขาเข้ารบในสนามรบครั้งนี้พวกเขาไม่จำเป็นจะต้องไปเผชิญหน้ากับแมลงต้องห้ามที่สะพรังเหล่านั้นพวกเขาแค่ต้องการเผชิญหน้ากับแมลงต้องห้ามระดับธรรมดาเหล่านั้นเท่านั้นไม่นานหลังจากนั้นเสี่ยวจูและเย่จูและลูกสาวของเขาเย่ชิงเย่ก็ได้เดินทางมาหาเย่เทียนเช่นกันโดยพวกเขาระบุว่าพวกเขานั้นต้องการที่เข้าสู่สงครามเพื่อทำการต่อสู้กับแมลงต้องห้ามซึ่งเย่เทียนนั้นก็เห็นด้วยแต่เขาก็มีคำขอหนึ่งจากพวกเขานั้นยังไม่จำเป็นที่ต้องเข้าร่วมการต่อสู้ในครั้งแรกแต่พวกเขาต้องรอจนกว่าสถานการณ์จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นก่อนในทุกวันนี้มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่กำลังหลักทั้งหมดจะส่งผู้ตนที่มีความสามารถของพวกเขาเข้าร่วมในสงครามครั้งแรกเราพวกเขานั้นจำเป็นจะต้องส่งกำลังแนวหน้าเข้าไปตรวจสอบสถานการณ์พื้นฐานบางอย่างและค้นหาความแข็งแกร่งเฉพาะของแมลงต้องห้ามก่อนไม่เช่นนั้นถ้าหากความแข็งแกร่งยังไม่ชัดเจนแต่พวกเขากลับรีบที่จะต่อสู้กับแมลงต้องห้ามพฤติกรรมดังกล่าวนั้นมันเป็นการโดนหาที่ตาเมื่อเวลาผ่านไปพระราชวังจาพัดแห่งสวรรค์ภูเขาดฮามินและมนุษย์อาณาจักรครึ่งขั้นของกำลังสวรรค์ขั้นเก้าทั้งสามกำลังก็ได้เดินทางไปที่พื้นที่ต้องห้ามแห่งความมืดเพื่อทำการตรวจสอบสถานการณ์เฉพาะด้วยตัวเองหลังจากนั้นก็ได้เกิดสงครามขึ้นในเวลาห้ามแห่งความมืดแต่สงครามนี้ก็ได้สิ้นสุดลงในไม่ช้าและเหล่ามนุษย์อาณาจักรครึ่งขั้นก็ได้ถอนตัวออกมาจากพื้นที่ต้องห้ามแห่งความมืดหลังจากนั้นไม่นานการประชุมก็ได้ถูกจัดขึ้นที่ภูเขาดฮามินคราวนี้ปรมาจารย์เต๋านิรันดร์ปรมาจารย์เต๋ามิติที่เป็นมนุษย์อาณาจักรครึ่งขั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและผู้นำระดับสูงของภูเขาดฮามินทั้งหมดที่มีระดับเหนือกว่าระดับราชาก็ได้เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้เช่นกันการประชุมในครั้งนี้ถูกจัดขึ้นในอาณาจักรเล็กๆที่กำลังถูกพัฒนาขึ้นใหม่อาณาจักรเล็กๆของราชาแห่งโลกราชาแห่งโลกรุ่นนี้ได้ตกตายไปแล้วดังนั้นอาณาจักรเล็กๆแห่งนี้จึงไม่ได้เป็นของราชาแห่งโลกรุ่นนี้อีกต่อไปแต่ถึงแม้ว่าราชาแห่งโลกจะร่วงหล่นไปแล้วแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าอาณาจักรเล็กๆของเขานั้นจะล่มสลาย และก่อนหน้านี้นั้นอาณาจักรแห่งนี้ได้ถูกปิดกั้นเอาไว้แต่ในตอนนี้อาณาจักรแห่งนี้ได้ถูกปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราราชาแห่งสวรรค์ที่โด่งดังได้มาถึงอาณาจักรเล็กๆราชาแห่งโลกทีละคนหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็ได้รวมตัวกันเย่เทียนได้เห็นราชาสวรรค์ซือซาและราชาแห่งสวรรค์โม่เทียนที่ยกระดับกลายเป็นราชาแห่งสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับนายพลเฟิงชิงเขาได้ร่วงหล่นไปแล้วครั้งล่าสุดที่เขาได้อยู่ในแดนสมบัติต้องห้ามอย่างความมืดที่มีกระจกตาพัดได้ถือกำเนิดขึ้นโชคของเขานั้นไม่ดีมากนักเขาได้ถูกเหล่าพุทธเต๋าทำการสังหารและนายพลก็ไม่สามารถที่ขอความช่วยเหลือได้ทันดังนั้นเขาจึงได้ตกตายในเวลานั้นเย่เทียนได้รู้เรื่องนี้หลังจากที่ข้อจริงปรากฏแล้วเท่านั้นซึ่งเขานั้นแทบจะทำอะไรไม่ถูกเพราะท้ายที่สุดแล้วเขาไม่รู้ว่ามีมนุษย์แท้จริงผู้จงหัวพันได้ร่วงหล่นไปเพราะการสังเวยแล้วกี่คนและตัวอย่างของนายพลเฟิงชิงก็เป็นหนึ่งในนั้นหลังจากนั้นเย่เทียนก็ได้พบกับอาจารย์ของเขาพุทธเต๋าซูเทียนในตอนนี้ความแข็งแกร่งของพุทธเต๋าซูเทียนนั้นได้ถูกยกระดับขึ้นเป็นอย่างมากเขานั้นได้ถูกยกระดับกลายเป็นพุทธเต๋าสวรรค์ขั้นที่5ระดับสูงสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับความแข็งแกร่งของเย่เทียนแล้วความแข็งแกร่งของพุทธเต๋าซูเทียนนั้นไม่คุ้มค่าที่จะกล่าวถึงและไม่นานจากนั้นราชาแห่งสวรรค์ประมาณ10,000 คนก็ได้มารวมตัวกันอยู่ในที่แห่งนี้ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นมีระดับที่เหนือกว่าพุทธเต๋าสวรรค์ขั้นที่3หรือขั้นที่4และยิ่งไปกว่านั้นนี่ไม่ใช่แค่พุทธเต๋าทั้งหมดของพวกเขาทหมินอย่างแน่นอนเพราะท้ายที่สุดแล้วมันยังมีพุทธเต๋าจำนวนมากมายที่ภายใต้กองทัพของราชาแห่งสวรรค์เหล่านี้และยังมีพุทธเต๋าจำนวนมากภายใต้ราชาทั้ง10ซึ่งจำนวนของพุทธเต๋าภายใต้บรรพบุรุษแห่งอาณาจักรครึ่งขั้นนั้นอาจจะมากกว่าพุทธเต๋าเหล่านี้ด้วยซ้ำดังนั้นจึงมีพุทธเต๋าจำนวนมากภายในภูเขาทหมินแห่งนี้ซึ่งมันอาจจะมากกว่า1 ล้านคนด้วยซ้ำและในเวลานี้ความว่างเปล่าก็ได้ถูกแยกออกและบุรุษแห่งอาณาจักรครึ่งขั้นทั้งสองคนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นซึ่งพวกเขานั้นก็คือปรมาจารย์แห่งเต๋านิรันดร์และปรมาจารย์แห่งเต๋ามิติคารวะท่านปรมาจารย์แห่งเต๋าทั้งสองเราราชาแห่งสวรรค์กล่าวด้วยความเคารพออกมาหลังจากที่บุรุษแห่งเต๋านิรันดร์ได้สงบลงแล้วเขาก็ได้เริ่มกล่าวขึ้นมาทันทีก่อนหน้านี้เขาเดินทางไปที่พื้นที่ต้องห้ามแห่งความมืดพร้อมกับบุรุษแห่งอาณาจักรครึ่งขั้นของพระราชวังตาพัดแห่งสวรรค์นิกายมีเทียนนิกายเทียนไฮและวิหารมืออาณาจักรเพื่อทำการสำรวจเผ่าพันธุ์ต้องห้ามและข้าก็สามารถเข้าใจโดยพื้นฐานแล้วเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของแมลงต้องห้ามมันปรากฏว่าความแข็งแกร่งของพวกมันนั้นแข็งแกร่งไปอย่างมากความว่าแข็งแกร่งไปอย่างมากที่ถูกพูดขึ้นโดยบุรุษแห่งอาณาจักรครึ่งขั้นนั้นมันจะเห็นได้ชัดว่าเผ่าพันธุ์แมลงต้องห้ามเหล่านี้จะต้องมีแมลงต้องห้ามระดับปลอดอย่างแน่นอนปรมาจารย์แห่งเตานิรันดร์ได้กล่าวเสริมออกมาว่าจากสิ่งที่เรารู้จนถึงตอนนี้แมลงต้องห้ามนั้นมีระดับปลอดอยู่ถึง6ตนระดับผู้บัญชาการมากกว่า50ตนและแมลงต้องห้ามระดับสูงจำนวนไปทั่ว ซึ่งมันนั้นอาจจะมีมากกว่า 10,000 ตนด้วยซ้ำและแมลงต้องห้ามระดับทั่วไปอาจจะมีมากกว่า10 ล้านตนราชาแห่งสวรรค์ทั้งหมดที่ได้ฟังก็ได้สูดหายใจเข้าหรือแมลงต้องห้ามระดับทั่วไปเหล่านี้สามารถเป็นตัวแทนของมนุษย์เต๋าสวรรค์ที่3ได้หรือมนุษย์เต๋าสูเทียนก็เกือบที่จะหดตัวเขาลงเช่นกันเขาตกใจไปอย่างมากกับความแกร่งของแมลงต้องห้ามในอดีตมันมีมนุษย์เต๋าสวรรค์ที่3ไม่มากนักภายในอาณาจักรเตาซาพวกเขามีเพียงไม่กี่ร้อยคนเท่านั้นและผู้ที่อยู่เหนือกว่ามนุษย์เต๋าสวรรค์ที่4ก็มีเพียง23คนเท่านั้นส่วนมนุษย์เต๋าสวรรค์ที่5นั้นพวกเขามีเพียงแค่คนเดียวแต่แมลงต้องห้ามนั้นกลับมีอยู่หลายสิบล้านตัวและพวกมันนั้นยังคงถือกำเนิดขึ้นมาได้เพียงไม่นานเท่านั้นและถ้าหากแมลงต้องห้ามเข้าสู่อาณาจักรเตาซานแล้วก็รังของอาณาจักรเตาซานแทบจะมีคุณสมบัติที่จะต่อสู้กับพวกมันได้ดังนั้นพวกเขาจึงจะล่มสลายทันทีหากไม่ใช่เพราะชิ้นส่วนของอาณาจักรทวยเทพและสวรรค์ที่ร่วงหล่นมายังอาณาจักรเตาซานเขาเองก็เกรงว่าอาณาจักรเตาซานแห่งนี้ก็คงจะถูกครอบครองโดยแมลงต้องห้ามในไม่ช้าและได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของแมลงต้องห้ามและความมืดอันนิรันดร์ไปปรมาจารย์แห่งเตานิรันดร์ถ้าหากมันมีระดับหลอดเพียง6ตนในเผ่าพันธุ์แมลงต้องห้ามด้วยความแกร่งของโลกโบราณต้องห้ามของพวกเราคงจะมีความมั่นใจที่จะสามารถสังหารพวกมันได้ใช่หรือไม่ราชาวายุได้กล่าวถามเขานั้นได้รู้ความลับเล็กน้อยว่ามันมีมนุษย์ในอาณาจักรครึ่งขั้นมากกว่า8คนในโลกโบราณต้องห้ามแห่งนี้อย่างแน่นอนและถ้าหากมนุษย์ในอาณาจักรครึ่งขั้นส่วนใดได้ตื่นขึ้นมาพวกเขาก็คงจะสามารถทำลายแมลงต้องห้ามระดับหลอดทั้ง6ตนได้อย่างแน่นอนพวกเราไม่สามารถทำลายมันได้ปรมาจารย์เต่านิรันดร์ได้กล่าวออกมาว่าถ้าหากแมลงต้องห้ามระดับหลอดทั้ง6ตนได้รับบาดเจ็บพวกมันนั้นจะหนีกลับไปที่พื้นที่รังของพวกมันและในไม่ช้าพวกมันก็จะสามารถฟื้นตัวจากการบาดเจ็บแต่ก็ต่อสู้ได้อีกครั้งและยิ่งไปกว่านั้นพวกเรายังสามารถตอบได้ว่าพวกมันทั้ง6นั้นเป็นเพียงระดับหลอดขั้นเริ่มต้นเท่านั้นถึงแม้พวกมันจะเป็นแมลงต้องห้ามระดับหลอดแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีแมลงต้องห้ามระดับหลอดเพียงแค่6ตัวและสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือถ้าหากเราไม่สามารถที่จะทำลายรังของแมลงต้องห้ามได้แมลงต้องห้ามก็มีวันที่จะถูกทำลายเช่นกันเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วผมไว้มาชมกันต่อในวันนี้ดีกว่านะครับว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่ใหญ่โตอย่างมากนะครับผมเอาละครับให้มาชมกันต่อในพรุ่งนี้ดีกว่านะครับถ้าพลาดประการใดก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับของครับ